조금 더 앞으로 와주시겠어요?
네.
감사합니다. 잠시만요. 저희 바로 시작하겠습니다.
네.
ให้ช่วยแนะนำตัวตอนตัวเองสั้น
기자분들에게 인사 소개 먼저 부탁드리겠습니다.
네. 둘, 셋.
สวัสดีค่ะ We are Cosmosy.
한 분씩 부탁드리겠습니다.
네. สวัสดีค่ะ 저는 히메샤입니다. 미스터리한 매력이 많은 언니입니다.
สวัสดีค่ะ Himesha นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเป็น mystery ของวงค่ะ
สวัสดีค่ะ มิส 리하나카. 저는 아, 하얀색 모치도끼 리하나입니다. 그리고 저는 매력적인 보이스 소유자입니다. 잘 부탁드리겠습니다.
สวัสดีค่ะ De_hana นะคะ เป็นคนที่มีเสียงที่มีเสน่ห์ของวงค่ะ
สวัสดีค่ะ 저는 코스모시에서 수다쟁이 역할을 맡고 있는 카미오입니다. 잘 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ Kamion นะคะ เป็นคนที่เจ้าพูดเจ้าคุยที่สุดของวงค่ะ
สวัสดีค่ะ 저는 자, 코스모시의 장신만의 에이메이입니다. 잘 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ A'mei นะคะ เป็นคนที่เป็นน้องเล็กที่ตัวสูงที่สุดของวงค่ะ 그리고 코스모시라는 팀 어떤 의미 가지고 있는지 좀 소개 부탁드립니다.
저희 Cosmosy는 Cosmos of Youth의 줄임말로 줄임말로 음
ก็วงพวกเรานะคะ Cosmosy เป็นวงที่ย่อมาจากวงที่ชื่อว่า Cosmos of Youth นะคะ ก็คือมีความหมายว่าเป็นจักรวาลที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ของหนุ่มสาว แล้วก็ศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด
อยากให้น้องๆแนะนำซิงเกิล Baby Don't Cry Breaking the Love ให้แฟนๆได้รู้จักหน่อยค่ะ
네, 그리고 이번 디지털 싱글 Baby Don't Cry Breaking the Love 소개 한 말씀 부탁드리겠습니다.
네, 베, Baby Don't Cry는 거짓된 사랑을 깨부수고 자기 자신과 서로를 지켜내겠다는 소녀 천사들의 강한 다짐을 담은 곡입니다.
ก็คือเป็นเพลงที่มีเนื้อหารวมถึงแบบหญิงสาวที่เป็นนักสู้ที่จะทำลายความรักที่หลอกลวง แล้วก็จะปกป้องกันและกันและปกป้องตัวเองค่ะ
클래식과 electronic이 믹스된 하이브리드 electronic 장르로
감성적인 멜로디 라인과 간결한 리듬감의 조화가 매력적인 곡입니다.
โดยแนวเพลงจะเป็นแนวเพลงที่มีการผสมระหว่างคลาสสิกกับอิเล็กทรอนิกส์เป็นเพลงแนวไฮบริดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งจะมี melody line ที่มีความอ่อนไหวมีอารมณ์ร่วม แล้วก็มี beat ที่หนักแน่นเป็นเสน่ห์ของเพลงนี้ค่ะ
그리고 일본어, 한국어, 영어 가사 합친 가사가 특징곡입니다.
ก็คือเราก็จะมีเอกลักษณ์ตรงเนื้อเพลงจะมีทั้งภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น
ผลผลตอบรับของแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
팬분들의 반응이 어땠는지 이번 노래에 대해서.
아, 음, 그러네요. 팬분들 Baby Don't Cry는 ファンの方たちの反応はいかがですか？
음,
아
어, 그, 어, 카미오입니다. <laughs> 어, 저번, 저번 곡, 어, Lucky One이랑 어, 분위기가 달라서 그러니까 새로운 Cosmosy를 보여줄 수 있었던 것 같고, 팬분들도 새로운 우리 모습을 보고 좀, 어, 새로운 모습도 좋다고 반응이 있었던 것 같아요.
ก็คือคิดว่าเพราะว่ารอบเนี้ยค่ะเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยต่างจาก Lucky One รอบที่แล้ว ก็เลยคิดว่าแฟนๆเนี่ยจะได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ๆแล้วก็คิดว่าน่าจะตื่นตาตื่นใจกับภาพลักษณ์ใหม่ๆของพวกเรา Cosmosy
รู้สึกยังไงบ้างคะที่มีโอกาสได้มาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย ได้มาแสดงที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก
태국에서 공연하시게 된 소감이 어떠신지?
오, 태국에서. 어, 네, 태국에서 처음으로 공연, 아, 공연을 하게 돼서 정말 기쁘고 기대돼요. 그리고 팬분들, 그 태국 팬분들의 어, 좋은 에너지를 받아서 우리도 좋은 무대를 보여줄, 보여주고 싶어요. 그리고 또 이번에 굉장히 큰 무대에 설 수 있게 돼서 좀 긴장되지만 열심히 하겠습니다.
ก็คือรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่มีโอกาสได้มาแสดงการแสดงที่ครั้งแรกที่ประเทศไทยนะคะหวังว่าแฟนๆเนี่ยจะได้รับ energy จากพวกเราและพวกเราก็จะโชว์การแสดงที่สุดยอดที่สุดให้แฟนๆทุกคนได้ดูเองหวังว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงบนเวทีใหญ่แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าเราจะทำให้เต็มที่ครับ
에이미입니다. 어, 처음으로 태국에서 태국 무대에 설 수 있어서 너무너무 기쁘고 어, 이 소중한 기회, 기회에 넘치지 않, 않도록 어, 멋진 퍼포먼스를 보여드릴게요.
ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงที่ประเทศไทยใช่ไหมครับพวกเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็พวกเราจะทำจะรักษาโอกาสที่ล้ำค่าในครั้งนี้แล้วก็จะแสดงการแสดงที่ดีที่สุดทำให้เต็มที่เลยครับ
아, 이 센전에 태국에 처음이 왔는데요. 어, 이렇게 많은 분들 앞에서 퍼포먼스 할 수 있도록, 아니, 할 수 있어서 너무 영광이에요.
ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีโอกาสได้มาที่ประเทศไทยก็คือเราจะรู้สึกเป็นพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาแสดงการแสดงต่อหน้าแฟนๆทุกคนที่มากมายขนาดนี้ค่ะ
히메샤입니다. 태국은 어, 한번 꼭 가보고 싶은 나라였는데 그, 그 이렇- 이렇게 이거에서 그 올 수 있도록 진짜 정말 행복해요.
ก็คืออยากมาประเทศไทยมานานมากแล้วอะค่ะรู้สึกพอได้มาเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขมากที่ได้มาแสดงที่ประเทศไทยด้วย
ตั้งแต่มาถึงมีโอกาสได้พบเจอแฟนๆชาวไทยบ้างหรือยังคะ
태국에 와서 좀 태국 팬분들이 좀 만나셨는 지.
아, 네. 어, 아까 사실 여기서 사진 촬영을 하고 있었는데, 어, 뒤부터 Kamion, A'mei 이렇게 우리 이름을 불러주셔서 어, 태국에서도 팬들이 어, 오시는구나 이거 느껴서 너무너무 행복했어요.
เมื่อกี้มีโอกาสได้ออกมาถ่ายรูปตรงข้างหน้าแป๊บนึงแล้วก็แบบมีแฟนๆเห็นแล้วแฟนๆก็แบบตะโกนเรียกชื่อทักทายด้วยก็รู้สึกว่าโอ้ดีใจมากที่พวกเรามีแฟนๆอยู่ที่ประเทศไทยด้วย
ตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้อะค่ะ พอจะจำเรื่องราวความประทับใจที่เกิดขึ้นได้บ้างไหมคะ
혹시 데뷔 이후 지금까지 활동 중에 가장 기억에 남는 순간이 있을까요?
De_hana입니다. 어, Lucky One 활동 때 팝업 진행했는데요. 이때 어, 직접 팬분들이랑 얘기할 수 있어서 너무너무 기뻤어요. 그래서 이거를 이거가 정말 기억에 남아 있습니다.
ก็คือจะมีช่วงที่พวกเราเอ่อโปรโมทเพลง Lucky One นะคะ ช่วงนั้นนะพวกเราได้มีโอกาสได้จัดทำ Pop Up Store Event ด้วย ด้วยอีเวนต์ตรงนั้นเนี่ยพวกเราก็เลยได้เจอแฟนๆแล้วก็ได้พูดคุยกับแฟนๆ ก็เลยกิจกรรม Pop Up Event เนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่พวกเราจำได้ดีที่สุด
카미오입니다. 어, 저는 음악방송에 처음으로 출연했을 때 어, 엘프 의상을 입고 나갔는데 그때가 제일 기억에 남는 것 같아요. 어, 어렸을 때부터 꿈꿨던 음악방송 무대에 설 수 있게 돼서 정말 행복했고 그날에 우리가 드디어 데뷔했구나라는 실감이 났던 것 같아요.
ก็คือมันจะมีตอนที่พวกเราได้ขึ้นแสดงบนรายการเพลงเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยพวกเราได้ใส่ชุดเอลฟ์ด้วย แล้วก็ได้ทำการแสดงด้วยชุดเอลฟ์ก็เลยรู้สึกว่าจำช่วงเวลาตอนนั้นได้ รวมถึงเป็นการขึ้นแสดงบนรายการเพลงที่พวกเราเนี่ยฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเออพวกเราเนี่ยได้เดบิวต์แล้วจริงๆ
히메샤입니다. 어, 주전에 엘에이에서 진행한 스케반 퍼포먼스가 제일 기억이 남아요. 그 음악 방송이 아닌 무대에서 처음으로 퍼포먼스 했는데 너무 재미있었어요.
ล่าสุดจะมีพวกเราได้มีโอกาสได้ไปแสดงที่ แอล เอ นะคะเป็น performance ที่ชื่อว่าสุเกบันก็คือจำเนี่ยช่วงเวลาจำตอนนั้นได้ดีมากๆเลย เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่พวกเราได้ได้มีโอกาสได้ไปแสดงในเวทีที่ไม่ใช่รายการเพลงเป็นครั้งแรกรู้สึกสนุกมากๆเลย
입니다. 어, 데뷔 후 매일매일 새로운 것들 있어서 모든 순간이 다 기억이 남았지만 어, 저희 데뷔 스테이지가 제일 기억이 남고 있어요.
ก็คือทุกๆวันหลังจากเดบิวต์เนี่ยก็คือมันเป็นแบบมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลย ก็เลยรู้สึกว่าจำทุกช่วงเวลาได้ดีมากๆแต่ว่าจากช่วงเวลาทั้งหมดนั้นที่จำได้ดีที่สุดก็คงจะเป็น stage debut ของพวกเรา
คิดว่าเสน่ห์ของตัวเอง ทำให้แตกต่างจากวง T-Pop ก็คือ
코스모시만의 강점이나 차별점이 뭐라고 생각하세요?
카미오입니다. 어, 코스모시만의 가장 큰 강점은 세계관, 실력, 감성 이 세 가지를 어, 잘 어울려줘, 어울려진, 올려줘, 어, 올려줘, 올려주는 것이 제일 큰 강점인 것 같아요. 그리고 또 일본 만화의 비주얼이나 어, 요즘 스타일로 감성을 흘려내며 어, 새로운 음악을 만들고 있고 J-pop과 K-pop 섞인 어, 코스모시만의 코스모시만의 음악을 어, 만들고 아, 보여주고 싶어요.
ก็คือคิดว่าจุดเด่นที่สุดของพวกเราก็คือพวกเรามีทั้งเอ่อมีจักรวาลเรื่องราวของพวกเราเองมีความสามารถแล้วก็มีแบบ mood and tone ของพวกเราเองที่รวมอยู่ด้วยกันกลายเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นจุดแข็งที่สุดของพวกเรา Cosmosy นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็คือยังจะมี visual แล้วก็มี mood ที่มีความเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอยู่ในนั้นที่ถูกเอาออกมาแบบดัดแปลงให้เป็นสไตล์ของพวกเราเองโผล่ออกมาอยู่ในเพลงด้วยรวมถึงในเพลงเนี่ยก็จะมีทั้งความเป็น K-pop แล้วก็ J-pop ผสมกันเรียกได้ว่าเป็นสีสันที่โดดเด่นสีสันของพวกเรา Cosmosy เลย
เอ่อในการทำกิจกรรมครั้งนี้อะค่ะ อะไรคือความท้าทายที่สุดแล้วก็สามารถก้าวข้ามมันมาได้ยังไง
그러면은 이번 활동을 준비를 하시면서 좀 가장 어려웠는지 그리고 그거를 어떻게 극복하셨는지 궁금하시다고.
はい, 에이메이입니다. 어, 제일 어려, 어려웠던 거는 음, 메가크루 dan서분들이랑 음, 딱 맞추는 거를 조금 어려웠어요. 그래도 많이 많이 연습하니까 점점 잘 맞출 수 있었어요.
ก็คือตอนเพลงเนี้ยเพลงล่าสุดพวกเราต้องมีการแสดงที่จะต้องเต้นร่วมกับ Mega Crew แดนเซอร์หลาย ๆ ท่านด้วย ก็คือเพราะว่ามันต้องแบบซ้อมด้วยกันหลาย ๆ คนก็เลยค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่ว่าพวกเราซ้อมกันหนักมากจนสุดท้ายก็คือพวกเราสามารถเข้ากันได้ดีมากเลย
네, 히메샤입니다. 머리카락을 잡는 안무가 조금 어려웠어요. 그래서 연습할 때부터 계속 포니테일로 연습하다가 그 점점 잘 할 수 있게 되었습니다.
ก็คือในท่าเต้นเพลงเนี้ยอาจจะมีท่าที่พวกเราจะต้องจับผมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ซ้อมทุกครั้งก็คือจะต้องซ้อมด้วยผมทรง ponytail แล้วก็จะต้องฝึกจับตลอดเวลา แล้วก็เราได้ซ้อมมาเรื่อยๆสุดท้ายก็คือรู้สึกว่าโอเคทำได้ดีมากขึ้นค่ะเรื่อยๆ
디하나입니다. 어제 나왔던 콘서트 모드의 뮤직 촬영 때 어, 냉동 창고에서 촬영하는데 너무 추워서 힘들었었어요. 근데 하지만 그만큼 멋있는 뮤직비디오가 찍을 수 있어서 어, 보람 있었어요.
จะมีมิวสิกวิดีโอที่มันจะเป็นคอนเซ็ปต์เหมือน เป็นนักดาบที่ถูกปล่อยมาเมื่อวานนะคะการแสดงการถ่ายทำครั้งนี้พวกเราถ่ายทำที่มีซีนต้องถ่ายที่โกดังแช่แข็งด้วย รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะหนาวแล้วก็แบบเหนื่อยลำบากมากๆ แต่ว่า พอพวกเราแบบทำอย่างเต็มที่มิวสิกวิดีโอก็เลยออกมาดี แล้วก็รู้สึกว่าคุ้มเหนื่อยมากๆเลยครับ
네, 카미야입니다. 어, 곧 공개된 예정인 어, 요정 모드 뮤직비디오에서 우리가 메가크루 분들이랑 같이 춤을 췄는데요. 인원이 많다 보니까 어, 촬영했을 때 동작을 맞추는 게 조금 어려, 어려워서 시간이 걸렸지만 어, 개인 연습을 했을 개인 연습을 할 때 어, 그 댄서분이랑 같이 있는 상상, 상황을 상상하면서 준비해서 어, 실제로 댄서분이랑 합이, 합을 맞춰서 어, 합을 맞춰서 준비했습니다.
ก็คือเดี๋ยวจะมีมิวสิกวิดีโอที่เป็น Fairy Mode ที่เดี๋ยวจะปล่อยเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนี้เนี่ย พวกเราต้องถ่ายทำร่วมกับแดนเซอร์หลาย ๆ ท่านเป็น mega crew ด้วยก็เลยค่อนข้างที่จะยากมาก ๆ เลย เพราะว่ามันมีหลาย ๆ คนเวลาเราซ้อมกันเนี่ยก็เลยใช้เวลาในการซ้อมค่อนข้างนานมาก ๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราแบบฝึกแยกกันเองของพวกเราเนี่ย พวกเราก็จะจินตนาการว่ามี mega crew อยู่กับพวกเราตอนซ้อมด้วย แล้วก็พอเวลาได้มาต้องมาซ้อมกับแดนเซอร์จริงเนี่ยพวกเราก็เลยตั้งใจทำเต็มที่มากๆจนออกมาดีมากๆเลย
ค่ะแล้วพูดถึงท่าเต้นหน่อยค่ะในบรรดาท่าเต้นของเพลงนี้เนี่ยมีท่าเต้นไหนไหมที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ
그러면 안, 이번 안무 중에 가장 마음에 드는 안무가 있으실까요?
はい, 에이메이입니다. 음, 저는 outro에서 춤 탁 맞추, 맞추는 거를 제일 마음에 들어요.
จะมีของเอเมจะชอบตรงที่เป็น outro นะคะ ที่เหมือนมันจะเป็นท่าเต้นที่เราแบบจบแบบเป๊ะพอดีกับช่วงจังหวะดนตรีเลยรู้สึกว่าชอบท่าเต้นนั้นมาก
네, 히메샤입니다. 어, 후렴에 하트 안무가 있는데 저는 그거가 제일 마음에 들어요.
ๆ ช่วงเอ่อท่อนฮุกเนี่ยจะมีท่าเต้นที่เป็นท่าหัวใจท่า heart นะคะ รู้สึกชอบท่าท่าเต้นท่อนนั้นมากที่สุดเลย
어, 카미야입니다. 저는 포니테일 머리를 잡는 안무가 있는데 중독성이 있어서 즐거워요.
รู้สึกเอ่อชอบท่าเต้นจับผม ponytail ที่สุดนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความที่จะแบบจำได้ง่ายเลยรู้สึกว่าชอบมากๆเต้นแล้วสนุกมากๆเลยครับ
하나입니다. 저는 코러스의 모든 파트가 다 좋아요.
ชอบทุกท่าจากท่อนคอรัสเลยค่ะ
มาไทยทั้งทีค่ะมีอาหารไทยหรือว่าสถานที่ในประเทศไทยที่ไหนไหมที่อยากไปหรือว่าอยากสัมผัส
태국에 와보셨는데 좀 드셔보고 싶은 음식이나 가보고 싶은 곳이 있을까요?
はい. 팟타이!
ผัดไทยครับ
はい. ガパオライス!
ข้าวกะเพรา
저 똠양꿍.
ต้มยำกุ้ง
저는 망고 sticky rice.
ข้าวเหนียวมะม่วง mango sticky rice
แล้วสถานที่
그러면 장소도 혹시 있을까요?
장소 요?
장 소.
장소.
와,
여기
ที่นี่
<laughs> 여기.
โอเคค่ะ อยากฝากข้อความข้อความอะไรถึงแฟนๆชาวไทยบ้าง
혹시 태국 팬분들에게 하시, 하고 싶은 말씀 있으신가요?
아, はい, 카미오입니다. 어, 태국에서 퍼포먼스를 하게 돼서 정말 정말 기뻐요. 그리고 다시 어, 태국에 어, 오는 기회를 기회가 생기면 좋겠고 다시 또 올 거예요. 사랑해요. ขอบคุณค่ะ 아니 ขอบคุณค่ะ 말고 낙 낙까
맞아요,
รักนะคะ
낙낙까 낙낙까.
รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ครั้งนี้มีโอกาสได้มาแสดงที่ประเทศไทยแบบนี้นะคะ หวังว่าพวกเราจะมีโอกาสได้มาประเทศไทยอีกเยอะ ๆ ในอนาคต และพวกเราจะกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอนเลยรักนะคะ
히메샤입니다. 어, 저희가 태국에 또 올 수 있다니 그, 조금만 기다려주시면 좋습니다.
เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอนอยากให้ทุกคนให้ทุกคนตั้งตารอดูพวกเราด้วยนะคะ
하나입니다. 태국에서 퍼포먼스 할 수 있어서 너무 너무너무 기뻤어요. 다시 자주 태국에서 퍼포먼스 할 수 있도록 아, 열심히 할 테니까 Cosmosy 많이 응원해 주세요. 사랑해요.
ก็เอ่อรู้ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาแสดงที่ประเทศไทยก็รู้สึกดีใจมากๆ ในอนาคตพวกเราก็จะพยายามให้เต็มที่มากขึ้น เพื่อที่จะมีโอกาสได้มาแสดงที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งอยากให้ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ให้การติดตามพวกเรา Cosmosy เยอะๆด้วยนะคะรักนะคะ
어, 태국에 올 수 있어서 너무너무 기뻐요. 어, Cosmosy 많이 사랑해주세요. ขอบคุณค่ะ รักนะคะ
ดีใจมากเลยที่ได้มาประเทศไทยค่ะ อยากให้ทุกคนรักพวกเรา Cosmosy เยอะๆนะคะ
อยากให้ฝากแผนงานแล้วก็เป้าหมายในอนาคตของสาวๆให้กับแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชน
앞으로 활동 계획이나 목표에 대해서 태국 팬분들한테 한 말씀 부탁드립니다.
음, 태국 팬들에게
네네, 기자분들에게.
아, 아 Baby Don't Cry였어요.
네네네.
나, 어, 카미야입니다. 어, 새로운 음원 Baby Don't Cry와 함께 어, 앞으로 활동을 통해서 우리의 새로운 모습이나 어, 멋진 모습을 보여드릴 테니까 많이 많이 기대해 주세요.
ก็คือเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมีเพลงใหม่ออกมาแล้วนะครับคือเพลง Baby Don't Cry Break the Love แล้วเราก็จะมีอีกหลาย ๆ เพลงที่จะออกมาในอนาคตด้วยด้วยสีสันด้วยเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปอยากให้ทุกคนตั้งตารอดูพวกเราด้วยนะคะ
지금까지 코스모스였습니다.
코스모스였습니다. 감사합니다.
감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
낙낙.
저희 마이크 치우고 사진 좀 찍겠습니다.
네.
รักขอเก็บไมค์ให้ค่ะจะถ่าย insert.